กันเลยดีกว่ากับเรื่องพี่สมรักคำสิงห์นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ได้เข้าแจ้งความยี่ปั๊วลอตเตอรี่ที่สภ.ปากเกร็ดนะครับหลังจากที่โดนหลอกให้ซื้อโควต้าลอตเตอรี่ใช่ไหมเสียมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท
ตอนนั้นคือจ่ายเงินเข้าไป 50 ล้านบาทนะฮะเพื่อจะได้แบบลอตเตอรี่ออกมาแบบให้คนแจกมาขายกันอะ
ใช่ ผ่านไป 4 เดือนแล้วปรากฏว่าลอตเตอรี่ก็ได้มาแค่บางส่วน เงินก็ได้คืนมาแค่บางส่วนยังเหลืออีก 11 ล้านบาทนะครับแล้วก็เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยทางคู่กรณีก็ได้จ่ายเช็คไงพอพี่สมรักจะไปแจ้งความใช่ไหม
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเขาได้จ่ายเช็คมา 2 ใบ
ก็เลยจ่ายเป็นเช็คมาให้2ใบนะครับรวมราคา 1,570,000 บาท
ก็คือรวมราคาเนี่ยใบหนึ่งอ่ะก็คือมี5ล้านอีกใบหนึ่งอ่ะ5,700,000 บาทนะฮะซึ่งพี่สมรักก็เอาไปขึ้นที่ธนาคารนี่แหละปรากฏว่า
รอทั้งวันเช็คเด้ง
เช็ค ไม่มีเงินเช็คเด้งนะฮะอย่างที่เราได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้แหละแต่ล่าสุดมันมีความคืบหน้าอีกเมื่อช่วงบ่ายวานนี้นะฮะพี่สมรักอ่ะก็ได้นำเช็คทั้ง2ใบเนี่ยไปขึ้นเงินกับที่ธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าทนายเขาก็แนะนำว่าเนี่ยให้ไปนำขึ้นเงินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
จะได้มีหลักฐานทางกฎหมาย
ถ้าสมมติไม่ได้อ่ะก็ถือว่าเก็บไว้เป็นหลักฐานทางกฎหมายใช่ไหมฮะ ซึ่งเขาก็เปิดเผยอีกครั้งนะบอกว่าเนี่ยคู่กรณีได้ติดต่อมาอีกละขอความเห็นใจไม่ให้นำเช็คไปขึ้นกับธนาคารแล้วก็เมื่อวานเนี้ยบอกว่าเนี่ย6 โมงเนี่ยจะนำเงินสดๆมาให้เลยคือไม่ต้องเอาเช็คไปขึ้นนะเดี๋ยวเอาเงินสดมาให้เลย6 โมง5 ล้านก่อน1ก้อนนะฮะแล้วก็วันนี้ก็คือวันที่15เนี่ยจะเอาส่วนที่เหลือคือ5 ล้าน 7เนี่ยมาให้อีกก้อนหนึ่ง ซึ่งพี่สมรักก็ได้ปรึกษากับทนายรณรงค์เนี่ยแหละฮะก็มีความเห็นว่ายังไงก็ต้องเอาเช็คไปขึ้นกับธนาคารก่อนแหละถ้าได้เงินสดจริงก็ค่อยแบบไม่ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรอย่างนี้หากไม่ได้เงินสดก็คือเนี่ยก็เอาไปแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้เราเช็คกับทางสติงเกอร์นักข่าวภูมิภาคที่นนทบุรีเขาว่าไงนะฮะ
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับทางพี่สมรักยังไม่ได้โทรมาแจ้งอะไรก็คาดว่าน่าจะยังไม่ได้รับเงินแหละ นะฮะ
เราไปฟังเสียงพี่สมรักกันหน่อยสิฮะคือแบบเห็นใจนะแบบถูกผัดผ่อนแล้วไม่ได้เงินสักทีได้เช็คมาก็เช็คเด้งไหนบอกว่าจะให้เงินสดอีกนะฮะอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่สมรักกันหน่อยฮะ
6 โมงเย็นไว้เอาเงินสดมา5 ล้าน
ครับ
แล้วก็อีก5 ล้าน 7เป็นพวกนี้ แต่ว่ามันก็เชื่อไม่ได้อะเพราะมันนับมาเป็นร้อยๆครั้ง
และไอ้ที่
มันต้องเข้าก่อนนะครับเพราะว่าในแง่ของ
กฎหมาย
กฎหมาย ทนายรณรงค์บอกต้องเอาเข้าก่อน เพราะว่ามันเชื่อไม่ได้นะ
ก็คือไม่มั่นใจใช่ไหม
หลายครั้งแล้วแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้
ก็จะเข้าแจ้งความ
มันก็ต้องแจ้งความ อันนี้เช็คมันไม่มีตังค์ มันทำไปได้เนาะ มัน4 เดือนกว่าแล้ว คุณเอาเงินชาวบ้านมาจะหมุนด้วย ด้วย เหตุอันใดก็มันน่าจะคืนชาวบ้านได้แล้วนะครับ คุณไปบอกว่าเจ้านายยังไม่คืนเจ้านายไม่คืนเนี่ยมัน เราก็อยากรู้ว่าเจ้านายคือใคร ใช่ไหมนะครับใครทำไมใจดำกันในเมื่อเอาเงินชาวบ้านมาหมุนทำครับไปค้ำประกันลอตเตอรี่อะไรก็อ้างเหตุผลไป
ก็ต้องรอติดตามนะจะจบไหมคดีความนี้
เราใช่เรื่องที่เราจะต้องมาเสียเวลา
11 ล้านนะ
ทวงเงินไปทวงเงินมาหลอกว่าจะเอาเงินสดมาให้อะไรอย่างนี้
เห็นใจพี่สมรักนะ
ให้เช็คก็เช็คเด้งอย่างนี้นะฮะ
ให้เช็คเด้งบอกจะเอาเงินมาให้ก็ไม่ยังเห็นมาอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะอ่ะ
11 ล้านนะฮะ
รอติดตามบทสรุปสุดท้ายนะครับอย่างพี่สมรักเองเนี่ยเขาก็แสดงความจริงใจความบริสุทธิ์ใจนะว่าเงินที่เพื่อนๆญาติๆให้กันมาเพื่อจะไปซื้อโควต้าลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็ได้นำไปซื้อให้จริงๆแต่เขาก็โดนโกงมานะฮะก็เลยนำมาซึ่งข่าวคราวความยาวเหยียดมหากาพย์อันนี้
อืม อืม อืม